สรุปข่าวประชาสัมพันธ์ ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น นางสาวศรีสุดาภูมิเลิศ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง พร้อมทีมงาน เข้าร่วมกิจกรรมมอบทุนการศึกษาบุตรหลานสมาชิกสหกรณ์การเกษตรหนองเรือจำกัด ณ โรงเรียนบ้านฟ้าเหลี่ยม และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกในการสร้างขวัญและกำลังใจ นายสมผลสุพรมอินทร์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ พร้อมทีมงาน ดำเนินการแนะนำส่งเสริมในการขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์การตลาด สิ่งก่อสร้าง เครื่องจักรกล การเกษตร ยานพาหนะ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเช้า เข้าแนะนำส่งเสริมณสหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัด และช่วงบ่าย เข้าแนะนำส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรสุพรรณิมิตรเมืองพลจำกัด โดยสหกรณ์ได้ขอสนับสนุนอุปกรณ์การตลาดคือโกดัง ลานคอนกรีตเสริมเหล็ก และเครื่องชั่งรถบรรทุกอิเล็กทรอนิกส์พร้อมห้องเครื่องชั่ง ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูม สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิดประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์การเกษตรชุมแพจำกัด นางสาวปียานันท์ปัญญายิ่ง ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์แปดพร้อมคณะ ร่วมกับสหกรณ์การเกษตรหนองสองห้องจำกัด จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรสหกรณ์ให้กับคณะกรรมการดำเนินการ ประธานกลุ่ม เลขานุการกลุ่ม ที่ปรึกษาผู้ตรวจสอบกิจการ และฝ่ายจัดการรุ่นที่หนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยคน ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูม สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ให้การต้อนรับนายณัฐพลแป้นนอก ผู้ตรวจราชการกรม เขตตรวจราชการที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นางพรสิริเมืองปิง นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ และนางสาวกัญญารัตน์เกิดสิริ นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษพร้อมคณะ เข้าประเมินผลการคัดเลือกสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับภาค ประเภทสหกรณ์การเกษตร และได้ตรวจเยี่ยมโครงการส่งเสริมอาชีพจักสานสมาชิกสหกรณ์หลังฤดูทำนา นางกุหลาบเทพสาร ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ ลงพื้นที่จุดรวบรวมข้าวเปลือกของสหกรณ์การเกษตรน้ำพองจำกัด สาขาบ้านขาม เพื่อติดตามสถานการณ์รับซื้อข้าวเปลือกของสหกรณ์ ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูม สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น และนายสมผลสุพรมอินทร์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ลงพื้นที่ชี้แจงมาตรการบริหารจัดการข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายกรมส่งเสริมสหกรณ์ นางเพ็ญประภาโคตานิวงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สาม เข้าร่วมประชุมสหกรณ์การเกษตรอุบลรัฐจำกัด เพื่อชี้แจงการดำเนินโครงการรวบรวมข้าว โดยขอให้สหกรณ์รับซื้อข้าวจากสมาชิกในราคานำตลาด ชี้แจงโครงการชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสาม ตลอดจนวางแผนการดำเนินงานของสหกรณ์ นายเวรุวันจันทศิลป์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งลงพื้นที่จุดรวบรวมข้าวเปลือกของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสขอนแก่นจำกัดเพื่อติดตามการรับซื้อข้าวเปลือกของสหกรณ์ นางสาวลักษพรแดงสนามนักวิชาการสหกรณ์กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามการใช้เงินกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรโครงการสร้างความเข้มแข็งครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกลุ่มเกษตรกรทำนาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลกุดน้ำใส วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอาชีพปลูกข้าวนางสุคนทิพย์โพล่านักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง นายธนรัตน์โคจรานนท์ผู้อำนวยการกองพัฒนาสหกรณ์ด้านการเงินและร้านค้าพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นร่วมกับดรขจรธนแพทย์ผู้อำนวยการฝ่ายยุทธศาสตร์ธนาคารแห่งประเทศไทยผู้แทนจากธนาคารออมสินผู้แทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งผู้แทนจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดและผู้แทนครูผู้เดือดร้อนเข้าร่วมประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้ครูจังหวัดขอนแก่นในประเด็นการรวมหนี้สินของกลุ่มครูผู้เดือดร้อนที่ต้องการให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดขยายวงเงินกู้ลดดอกเบี้ยและขยายเวลาการส่งชำระหนี้เพื่อให้กลุ่มครูผู้เดือดร้อนสามารถรวมหนี้ได้ นางสาวหนึ่งฤทัยเลืองสว่างผู้อำนวยการกลุ่มตรวจการสหกรณ์และนางณัชชาเลาหาวนิชผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์พร้อมด้วยบุคลากรกลุ่มตรวจการสหกรณ์และกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมประชุมสนมสัญจรครั้งที่หนึ่งเพื่อนิเทศงานและให้คำแนะนำงานตามภารกิจงานของสำนักนายทะเบียนและกฎหมาย นายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกรมส่งเสริมสหกรณ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดธาตุพระอารามหลวงและถวายจตุปัจจัยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยมียอดจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบ บาท ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นได้จัดประชุมติดตามผลการปฏิบัติงานเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานและร่วมหารือแนวทางการปฏิบัติงานการแก้ไขปัญหาต่างๆของกลุ่มงานวิชาการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หนึ่งถึงแปด นิคมสหกรณ์ดงมูลและฝ่ายบริหารทั่วไปณร้านกาแฟหน้าสวนฝรั่งกิมจูนางละไมโสหะสมาชิกสหกรณ์การเกษตรน้ำพองจำกัด นายสมผลสุขมอินนักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์พร้อมด้วยนางกุหลาบเทพสารผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่และคณะเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการกลุ่มเกษตรกรทำนาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลกุดน้ำใสเพื่อติดตามงานและจัดทำแผนการดำเนินงานโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเงินกองทุน เอฟ ที เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดร่วมงานวันลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อสืบสานวัฒนธรรมสู่นวัตกรรมใหม่ณแปลงสาธิตนาแปลงใหญ่บ้านหนองหวายสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนอำเภอหนองสองห้องจำกัด ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ลงพื้นที่ชี้แจงมาตรการบริหารจัดการข้าวเปลือกนาปีปีการผลิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมแก่นขามชั้นสองสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาขอนแก่นทั้งนี้นายสมยงแก้วสุพรรณประธานอนุกรรมการเป็นประธานในที่ประชุม ขอจบข่าวประชาสัมพันธ์ประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นคณะทำงานประชาสัมพันธ์ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมาขอบคุณค่ะ